สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ฟุตบอลโลก
Okay.
สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์รอบเพลย์ออฟโซนยุโรป Sport แปดแปด เอส ให้คุณได้มากกว่า ให้โชค สอง ต่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งเดือน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท รางวัลใหญ่ iPhone สิบสาม Pro เลยนะจ๊ะ ดูรายละเอียดและเงื่อนไขกิจกรรมได้ที่ at sport แปดแปด เอส ที่นี่ที่เดียว ไลน์ at at sport แปดแปด เอส ตีหนึ่งสี่สิบห้าทีนะพวกแกนะ ฝอยทองโปรตุเกสจะพบกับทีมม้ามืดอย่างมาซิโดเนียนั่นเองที่รอบที่แล้วเนี่ยเอาชนะอิตาลีของฉันทำให้อิตาลีของฉันไม่ได้ไปบอลโลกมาสองสมัยและอีมาซิโดเนียจะตีกันนะโปรตุเกสนะห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมาซิโดเนียชนะสี่แพ้หนึ่งฟอร์มดีกว่าด้วยซ้ำไปนะแต่ว่า head to head เจ๊ดำไปรื้อไปค้นมาเจอแค่สองนัดในประวัติศาสตร์นะโปรตุเกสชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งไม่เคยแพ้มาซิโดเนียเลยนะจ๊ะอ่ะดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันตัวหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามนะโปรตุเกสก็พวกโชเซ่ฟอนเต้เจ้ากันเซโลราฟาเอลเกเรโร
Okay.
ตรงกลางนี่แข็งปังเลยบรูโน่แฟร์นันด์สเจ้ามูตินโญ่แล้วก็แบร์นาโดซิลวาเนาะข้างบนเป็นหน้าที่ของดิโก้โชตาเล่นกับคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะจ๊ะส่วนมาซิโดเนียนะแนวรับก็พวกวิซ่ามุสลีอูสเตฟานริตอฟสกี้ตรงกลางนี่จี๊ดจ๊าดใช้ได้เลยเอลจิฟเอลมาสกับเอนิสบาร์ดี้และกองหน้าตัวแสบของพวกเขามิลานริตอฟสกี้นั่นเองนะคู่นี้โปรตุเกสบังคับชนะสองประตูพวกแกจะโอเค
Okay.
หนึ่งประตู ไม้โอเคอย่างแรงเลยซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่โปรตุเกสจะชนะเพื่อจะไปบอลโลกเนี่ยมีสูงกว่าชัดเจนเพราะได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยเนาะ มาซิโดเนียเนี่ยฟอร์มดีกับอิตาลีก็จริงแต่การเจอกับโปรตุเกสชั่วโมงนี้ก็ยากพอสมควรดูแล้วโอกาสออกเบียดเบียดมีสูงนะเจ๊ดำมองว่าโปรตุเกสไม่จำเป็นจะต้องไปยิงทะลุสองลูกสามลูกหนึ่งลูกเล่นเข้าเกมไปไปเปิดหน้าแรกมากเจอสวนหงายท้องมาเป็นเรื่องได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่น่าจะยิงขาดเต็มที่ออกเบียดเบียดประตูเดียวอะไรอย่างนี้เนาะมองทีมเยือนกันแล้วกันนะ มาซิโดเนียโอเค
Okay.
ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำนะ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะ TikTok ถ่ายอยู่กด Follow ได้เลยจ้ะเจ๊ดำ Official นั่นเองนะหอยหลอดนะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกค่ำคืนก็แล้วกันเนาะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีฮ่า